สวัสดีครับ ManU24 นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของทีมปีศาจแดงกันนะครับมาดูเรื่องราวควันหลงกันก่อนครับกับเกมที่ manchesterunited เพิ่งถล่ม barnsley ไป 7-0 นะครับในศึก carabaocup ถือเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่เลยในยุคของเอริกเทนฮากนะครับไม่เคยยิงได้เยอะขนาดนี้มาก่อนถามว่าสกอร์นี้เป็นสกอร์ที่แมนยูยิงเยอะที่สุดหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ใช่นะครับเพราะว่ามีอีกหลายเกมเลยที่แมนยูเนี่ยทำได้ดีนะครับเกมนี้ที่ชนะ barnsley 7-0 เนี่ยเป็นเพียงชัยชนะเยอะที่สุดอันดับ 10 ของแมนยูนะครับโดยครั้งล่าสุดที่ยิงเกิน 7 ลูกเนี่ยเป็นเกมที่แมนยูถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป 9-0 นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ในยุคของโอเลกุนนาโซชานะครับเกมนั้นก็มีนักเตะที่ยิงได้อย่างมาคาแรดฟอร์ดหรือว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสก็ยังอยู่นะส่วนในยุคของป๋าเฟอร์กี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยแมนยูเคยยิงมากกว่า 7 ลูกถึง 7 ครั้งนะครับมีหลายเกมที่น่าจดจำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชนะอาร์เซนอล 8-2 ถล่มแบล็กเบิร์นโลเวอร์ 7-1 ชนะโรม่า 7-1 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนะเวสต์แฮม 7-1 ชนะฟอเรสต์ 8-1 ถล่มอิปสวิช 9-0 อะไรประมาณนี้นะครับโดยชัยชนะที่เยอะที่สุดของแมนยูนะครับก็คือเกมที่แมนยูเปิดบ้านเอาชนะอันเดอร์เลชจากเบลเยียมไป 10-0 นะครับในศึกยูโรเปียนคัพปี 1956-57 นะโอ้ก็ถือว่าค่อนข้างจะนานมากเลยนะครับมาดูหลังเกมกันนิดนึงนะครับเอริกเทนฮากเขาก็มีการให้สัมภาษณ์แล้วก็กล่าวชื่นชมเลยครับมานูเอล อูกาเต้กองกลางคนใหม่ของทีมนะครับซึ่งลงเล่นในเกมกับบาร์นสลีย์เป็นตัวจริงแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับยืนคู่กับคาเซมิโร่แล้วก็คุมแดนกลางได้แบบอยู่หมัดเลยไล่ตัดเกมไล่วิ่งบทใส่คู่แข่งนะครับทำให้ทีมเนี่ยโอ้โหเล่นกันสบายเลยเทนฮากก็บอกว่าผมคิดว่าเขาเล่นดีเลยรวมถึงเป็นการออกสตาร์ทลงเล่นเป็นครั้งแรกด้วยในแง่ผลงานส่วนตัวเนี่ยก็ต้องหาตำแหน่งที่ลงตัวกับเขาให้เจอส่วนในแง่ทีมเนี่ยก็ต้องประคองให้แดนกลางเนี่ยมีความเหมาะสมจนในที่สุดก็จับจุดได้คุณสามารถเห็นระดับการเล่นของอูกาเต้นะครับต้องบอกได้เลยว่าเขาเข้ามาเติมความแข็งแกร่งในขุมกำลังของทีมซึ่งการมาของอูกาเต้เนี่ยเทนฮากบอกว่าจะทำให้แดนกลางของทีมเนี่ยยืนกันแน่นขึ้นสามารถ pressing ได้ทั้งทีมเพื่อตัดบอลจากคู่แข่งถ้าหากแมนยูเล่นกันได้แบบนี้ก็เชื่อว่าคู่แข่งทีมไหนมาเจอเราเล่นแบบนี้ก็ต้องเจอโจทย์ยากแน่ๆทำให้ทีมเรากลายเป็นทีมที่ล้มได้ยากซึ่งก็เป็นสถานะที่แมนยูควรจะทำได้นะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้ดีเลยของมิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยนะครับเล่นมาตอนนี้2นัดและนัดแรกสำรองนัดนี้ตัวจริงถือว่าเป็นสิ่งที่แมนยูขาดหายไปจริงๆครับกับการที่มีกองกลางตัวรับสักคนยืนผนึกแดนกลางอยู่แบบนี้ เดี๋ยวนัดต่อไปนะครับแมนยูจะเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกออกไปเยือนคริสตัลพาเลซวันที่ 21 กันยายนนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็วันที่ 26 กันยายนเนี่ยกลางสัปดาห์นะครับจะมีโปรแกรมยูโรปาลีกนัดแรกเลยแมนยูจะเปิดบ้านพบกับทเวนเต้ทีมจากเนเธอร์แลนด์นะครับเวลาตี 2นี่คือ 2 โปรแกรมต่อไปของทีมแมนยูนะครับมาดูเรื่องของคริสเตียนอีริคเซนกันบ้างหลังจากที่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มได้รับโอกาสลงเล่นแล้วก็ผลงานดีนะครับนัดกับเซาท์แฮมป์ตันก็ลงตัวจริงนัดกับบาร์นสลีย์เนี่ยก็ลงเป็นตัวจริงแล้วเล่นเป็นบทบาทกองกลางตัวทำเกมแล้วก็ทำผลงานดีเลยนะครับยิงคนเดียว2ประตูเอริคเซนเขาก็มีการให้สัมภาษณ์ด้วยก็บอกว่ารู้สึกดีมากที่ได้อยู่กับแมนยูถ้าพวกเขาบอกให้ผมไปผมก็จะไปแต่ว่าผมนั้นไม่ได้ยินเรื่องนี้เลยเขาก็บอกว่าเขาชอบอยู่ที่นี่เพราะว่าครอบครัวเนี่ยชอบแล้วเมื่อได้อยู่เลยเนี่ยแล้วก็สามารถทำประโยชน์ให้ทีมได้ได้ลงเล่นเนี่ยนี่ก็คือเป้าหมายของเขามาตลอดนะซึ่งเขาก็ยอมรับว่ามันยากว่าในเรื่องของเวลาลงเล่นในฤดูกาลนี้นะครับว่าเขาจะได้เล่นมากน้อยแค่ไหนแต่เอริคเซนก็มองแง่บวกครับเพราะว่าฤดูกาลเนี่ยมันมีการแข่งขันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่โค้ชนะว่าจะจับเขาลงเล่นกี่นัดกี่นาทีก็ตามแต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้มีการพูดถึงนะครับเอริคเซนเขาก็ก้มหน้าก้มตาทำงานหนักแล้วก็โฟกัสไปทีละเกมซึ่งเขาก็รู้ว่าสัญญาเขาเหลืออีก1ปีนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะโฟกัสไปในปีนี้แล้วก็จะทุ่มเทเต็มที่แล้วก็ดูว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนสำหรับการที่นักเตะคนหนึ่งเนี่ยมีผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ก็ทำให้ทีมมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นอีกนะครับต้องชื่นชมนะครับได้รับโอกาสแล้วก็คว้าเอาไว้ได้นะคริสเตียน เอริคเซนถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของทีมไปเลยนะครับในตอนนี้ส่วนข่าวดีหลังเกมชนะบาร์นสลีย์ 7-0 นะครับล่าสุดก็มีภาพออกมาแล้วว่าเมสันเมาท์กับลาสมุทฮอยลุนตอนนี้กลับมาร่วมกลุ่มซ้อมกับเพื่อนได้แล้วที่แคริงตันนะครับโดยเมสันเมาท์เนี่ยมีชื่อเป็นตัวจริงเลยนะครับในช่วง pre-season แล้วก็มาในช่วงของเปิดฤดูกาลในเกมกับฟูลแลมก็มีชื่อเป็นตัวจริงรวมถึงเกมกับไบรตันด้วยแต่ว่าเกมกับไบรตันเนี่ยโดนเปลี่ยนออกช่วงพักครึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็เจ็บยาวไปเลยนะครับส่วนฮอยลุนเนี่ยยังไม่ได้เล่นเกมไหนเลยเพราะว่าเจ็บในช่วง pre-season ในเกมกับอาร์เซนอลที่เขายิงประตูได้ด้วยแล้วก็มีอาการ hamstring ขึ้นมานะครับก็พักยาวมาจนล่าสุดเนี่ยเรียกความฟิตแล้วก็กลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับแมนยูเนี่ยก็ได้กองกลางมาเพิ่มอีกหนึ่งคนรวมถึงกองหน้าด้วยที่ตอนนี้ขาดแคลนอยู่ก็จะมีตัวเลือกทั้งเซิร์กซีแล้วก็ลาสมุทฮอยลุนนะครับเกมกับพาเลตมีสิทธิ์ที่2คนนี้จะกลับมามีชื่อปิดท้ายไปดูข่าวของพี่หมากกันหน่อยครับอังโตนี่มาร์ซิยาวนะฮะกองหน้าฝรั่งเศสซึ่งก็แยกทางกับแมนยูเป็นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นนักเตะ free agent มีข่าวกับหลายทีมมากมายนะครับโดยเฉพาะเกือบไปเล่นที่บราซิลแล้วด้วยแต่ว่าดีลก็ล้มเลิกไปล่าสุดได้สโมสรแล้วนะครับมาร์ซิยาวเซ็นกับ AEK เอเทนทีมจากกรีซเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญา3 ปีนะครับมีอายุจนถึงปี 2027 แล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ย 3.5 ล้านยูโรต่อปี ต้องรอดูว่าพี่หมากเราไปอยู่กรีซผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บที่เป็นปัญหามาตลอดเนี่ยทำให้เป็นอุปสรรคในการหาทีมใหม่มาอยู่กับเอเธนเนี่ยสัญญา3ปีเลยนะแล้วก็ค่าเหนื่อยสูงเนี่ยจะตอบแทนทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ถือเป็นอีกคนที่ไปลีกกรีซต่อจากฟาคุนโด เปยิสตี้ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ 28 ปีนะจริงๆก็ยังไม่ได้เยอะขนาดว่าต้องไปเล่นแบบลีกกรีซอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกครับเรื่องของปัญหาบาดเจ็บมันทำให้หลายทีมไม่ค่อยเชื่อมั่นก็ต้องรอดูครับว่าจะกลับมาเปรี้ยงปร้างได้หรือเปล่านะครับนี่ก็คือข่าวสารของแมนยูที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับพรุ่งนี้จะมีข่าวสารอะไรก็ติดตามทาง ManU24 นะครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ